สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันมีตัวรถกระบะตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวรถเข้าใหม่ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวยังไงอันมารีวิวในส่วนของตัวสภาพ และก็ตัวรุ่นรถ และก็สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้านะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่อนข้างที่จะใหม่กว่าคันอื่นเยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรตัวรุ่นนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเรามองตัวจุดโดดเด่นนะครับกระจกส่วนใหญ่เป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเกียร์เป็นธรรมดาแบบหก สปีดนะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างตัว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กับ สิบแปด สิบเก้า มันจะคนละแบบกันนะครับส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างนี้อ่านพูดมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นตัวหน้าดำด้านนะครับตรงนี้คือเราก็แปลงใส่ตัวหน้าล็อกโค้ให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะฮะส่วนใหญ่เซ็ตล็อกโค้หรือว่าตัวหน้า เอ สี่ มาณล่าสุดตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวกรอบสีเทาดำค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับก็ถ้าเกิดเป็นตัวกรอบสีเทาดำที่ไม่ใช่โครเมียมแบบนี้เนี่ยอันนี้คือล็อกโค้แบบแท้ๆเลยแต่มันขึ้นอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับบางคนอาจจะชอบเป็นตัวกรอบโครเมียมบางคนชอบเป็นตัวกรอบสีเทาดำตรงนี้มันก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้เดิมโรงงานนะฮะฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวสปอตไลท์คู่ล่างตรงนี้ใส่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ แล้วเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายนะครับคล้ายๆคลึงกันแค่มันเพิ่มในเรื่องของตัวอัดกาทดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเกียร์เท่านั้นเองนะฮะตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มก็จะเป็นตัว สอง จี ดี นะครับห้องเครื่องสวยคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวพวกแบบกล่องบงกล่องเบรก เอ บี เอส นะฮะสวยงามตามท้องเรื่องตามรถใหม่นะครับนี่คือ step แบบง่ายๆเลยนะฮะเพจครบสติ๊กเกอร์มอกฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงนะครับ ค่อนข้างที่จะเนียนมากคันนี้เนี่ยแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ตัวรถที่สวยอย่างเดียวนะครับสิ่งที่คุณลูกค้าได้ได้เพิ่มเติมกลับไปเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวอ่านพาไปดูด้านข้างกันต่อครับ ส่วนของด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถและก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เรื่องของตัว warranty ร้านเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้เนี่ยมันเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ สิบเก้าจุดยี่สิบ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับนี่ครับคือหนึ่งอย่างคือในเรื่องของตัวความคุ้มค่านะฮะถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่ามีหนึ่งคำถามเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะตรงนี้ยังเป็นตัว question mark อยู่ คุณลูกค้าจะลองเปรียบเทียบกับป้ายแดงด้วย แต่คุณลูกค้าจะได้แบบนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับมาจงมาจิ้นอะไรต่างๆแบบนี้หรือว่าเรื่องของหลังบ้านเขาเราไม่รู้แต่นะเบื้องต้นมือสองสภาพเปรียบเทียบป้ายแดงได้นี่คือสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปนะครับแล้วก็ตัวรถมีการจัดทรงให้แล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับข้างหน้านี้ประมาณ สามนิ้วสอดนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัว อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบแปดนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวที่แบบมีออฟแล้วอันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับรัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมได้แบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะมีตัวกันสาดให้นะครับสีด้านข้างสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายแล้วก็ตัวตู้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับจดทะเบียนลงเล่มให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของตัวขนส่งนะครับทรงรถดีทรงรถมีเสน่ห์ของแต่งครบแปลงหน้าพร้อมตรงนี้เนี่ยถือว่าครบแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่าเฮ้ยใช้ไปสักพักหนึ่งเราอยากได้แบบพวกซิ่งซิ่งขึ้นมานิดนึงท่อสักใบหนึ่งจบเลยนะครับแล้วก็ส่งตัวข้างหลังก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าด้านหลังนี่ก็จะสามนิ้วสอดเท่ากันนะครับก็จะเป็นตัว อาร์ อี เหมือนกันแล้วก็ยางเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับคราวนี้ในส่วนตัวด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนของตัวด้านหลังตู้นะฮะก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยนะครับแล้วก็เส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวกับไฟเบรกด้านบน ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือในส่วนของตัวรถที่เรามองดูแล้วว่าเฮ้ยแม่งใหม่มาก ใหม่มากไม่พอนะฮะทุกอย่างยังได้ครบอีกนะครับตรงนี้เนี่ยอันจะบอกโดยเบื้องต้นถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีหรือว่าคนที่มีเครดิตนะครับ วันออกรถใช้เงินออกรถเป็นแค่ หกพัน บาทเท่านั้นจบเลย นะครับนี่คือความคุ้มที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปแล้วก็ในเรื่องของตัวขนส่งด้วยอย่างที่อันเน้นย้ำในช่วงก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจดูคลิปนี้จบแล้วรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โดยด่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามาดูด้านในกันต่อเลยนะครับสภายในนี่ก็จะคุมในโทนของสีดำส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยด้วยกันถึงสามจุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้สำหรับเครื่องเล่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ส่วนแบบตัวแอร์นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแอร์เย็นมากครับเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติกับหมดทุกอย่างค่อนข้างที่จะ perfect ในเรื่องตัวออปชั่นนะครับแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ตัว central lock มีให้มองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับกระจกมองข้างไฟฟ้าตรงนี้ยังไม่มีให้นะครับสำหรับกุญแจก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับแล้วก็ตัวเปิดไฟตัดหมอกจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนเกียร์สักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวพวกแบบยงยางที่มันหุ้มประมาณนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยแบบ ถูกใจวัยรุ่นมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่คุณลูกค้าจะบอกกันมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบครับนี่คือในส่วนของตัวสภาพด้านในเดิมๆหมดทุกจุดนะครับรับประกันได้เลยว่าความใหม่ความสดของตัวรถที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถดีกว่าครับแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว Revo สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทุกอย่างที่คุณลูกค้าเห็นไปตรงนี้เนี่ยคือได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดลองดูแล้วว่าเฮ้ยราคาประมาณนี้สำหรับตัวรถปีใหม่แบบนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะไม่ไหวเรามีตัวปี สิบหก รองรับไว้ให้ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนเป็นตัวรุ่นไหนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับที่ช่อง YouTube ของเรานี่เองนะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยขอบอกรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่งแปลงหน้าเรียบร้อยใส่แม็กจัดทรงใส่ตู้แล้วก็จดทะเบียนลงเล่มอันนี้คือในส่วนของตัวรถหนึ่งคันที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปแต่เกิดไม่ชอบตู้เปลี่ยนเป็นคอกได้ไหมเปลี่ยนได้ครับคอกสูงคอกเสมอเก๋งตรงนี้เราสามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้เลย ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่างที่อันบอกนะครับเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้โทรติดต่อเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยรถไปแล้วคุณลูกค้าจะมาเสียดายมาเสียโอกาสที่หลังตรงนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดถามว่ามีรถเยอะไหมปีสิบหกเนี่ยเรามีเยอะแต่ถ้าเกิดปีสิบเก้ามีจำนวนจำกัดและก็มีน้อยด้วยปีสิบหกเช่นเดียวกันนะครับมีเยอะก็จริงแต่มันก็ต้องมีวันหมดอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวตัวปีสิบหกเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเอาตัวรุ่นนี้ก่อนคันนี้สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัวราคาสำหรับราคาตัวรถปีสองพันยี่สิบนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาททุกอย่างจบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมยังไงโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาพูดคุยกันดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่นั้นหรือว่ายกรถรุ่นไหนให้กับคุณลูกค้าได้ดูนั้นเดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ